โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะทุกคนครับเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมารีวิวอ่าโปรลง dungeon นะครับผมนะทุกคนครับก็ที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็อันนี้จะเป็นบั๊กของตัว dungeon เลยนะครับผมนะทุกคนฮะอันนี้ผมก็เห็นว่ามันบั๊กนะครับเพราะว่าผมฟาร์มเนี่ยนะครับแล้วก็ตื่นมานะฮะนอนไปสักประมาณ สี่สิบ นาทีได้นะครับก็ผมได้ point มาประมาณ ห้าพัน นะครับผมนะทุกคนฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายกันนะครับว่า มันใช้งานไงบ้างแล้วทำไมตัวผมเนี่ยถึงมีอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะครับมันคือออร่าอะไรเดี๋ยวอธิบายกันดีกว่านะครับผมนะทุกคนนะในคลิปวิดีโอก่อนนะครับใครที่แบบว่าอ่าอยากรู้นะครับเกี่ยวกับพวกออร่าพวกนี้ว่าควรใช้อะไรกับอะไรได้บ้างเนี่ยนะครับก็สามารถดูคลิปวิดีโอเก่าได้นะฮะคลิปวิดีโอนี้ผมจะมารีวิวแค่ส่วนของ Auto Dungeon นะครับผมนะทุกคนครับแล้วก็อัปเดตเพิ่มเติมนะฮะที่หลังจากที่วันที่ สิบห้าเนี่ยผมลงคลิปวิดีโอไปเนี่ยแล้ววันนี้วันที่ สิบแปดเนี่ยนะครับผมอัปเดตอะไรเข้ามาบ้างเนาะนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับผมนะทุกคนครับเดี๋ยวเราเนี่ยกลับไปสู่หน้าเมนูก่อนเลยนะครับเพื่อที่จะเข้าสู่ dungeon เองนะฮะพอถึงหน้านี้นะครับเลื่อนมาด้านล่างนะครับส่วนส่วนของว่า Hub นะครับก็เข้าไปได้เลยนะครับตรงนี้เลยนะ พอเราเข้ามาแล้วนะครับทุกคนฮะให้เรากดลูกศรตรงนี้นะแล้วก็เลือกส่วนของ Ouwigahara นะครับผมจากนั้นกด Queue up เลย รอสักสามวิฮะมันก็จะเข้ามาแล้วนะครับแบบนี้เลยนะครับผม อันนี้ผมไม่ได้เชิญใครเข้ามาในตี้นะครับมันก็จะเล่นคนเดียวนั่นเองนะครับ พอเราเข้าเกมมาแล้วนะครับทุกคนฮะเดี๋ยวเราเนี่ยนะครับไปที่ส่วนของฝั่งซ้ายมือตรงที่ศูนย์ทับหนึ่ง player นะฮะตรงนี้มันจะปิดนะครับเป็น competitive ซึ่งมันปิดไว้อยู่ เราเข้าวงตรงนี้มาเลยนะฮะ รอแปดวินะครับแล้วก็ทำการเตรียมตัว run เลยนะครับผม ไปเตรียมตัว run กันนะครับผมก็จะใช้เป็นตัว run วาริเซ่นะครับผมใครที่ไม่รู้วิธีการดาวน์โหลดนะครับสามารถดูในช่องผมได้เลยนะครับก็เดี๋ยวผมแปะคลิปวิดีโอให้แล้วกันเนาะในคอมเมนต์นะครับผม inject เข้าไปแล้วก็ execute script ได้เลยนะครับ execute ไปเลยฮะ dungeon เนี่ยครับถ้าประตูเปิดเนี่ยนะครับมอนยังไม่วิ่งเข้ามาไม่ได้นะนอกจากว่าเราเนี่ยจะเดินออกไปก่อนนะครับมอนจะสามารถตีเราได้นั่นเองนะครับ run โปรเลยนะครับผมนี่ฮะ เปิดโหมดเรนโกคุกับ Thunder Mode เลยนะครับผมทุกคนฮะ แล้วก็ auto farm dungeon ไป ถ้าใครมีตระกูลคามาโดนะครับก็สามารถที่จะกด semi god mode ได้มันก็จะฮิวเลือดให้ด้วยนะครับ นี่นะครับจะเป็นการฟาร์มนะ frame rate ไม่ตกนะครับผม มันดูแบบว่ากระตุกกระตุกเนี่ย บางช่วงเนี่ยนะครับคือมอนเนี่ยมันกระโดดนะฮะใน dungeon นะครับ คือยิ่งมอนยิ่งเยอะเนี่ยนะครับมันจะกระโดดเยอะมากผมแนะนำนะครับปรับ attack distance เนี่ยขึ้นเป็นสิบเลยนะฮะ เพราะว่ามันจะกระโดดเนี่ยมันจะเรียกว่าตัวเราเนี่ยมันจะขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงแล้วมันบางทีเนี่ยมันตีไม่ติดนะครับหรือว่ามันโดนมอนตีเนี่ยนะครับมันก็จะตีออกมาไม่ถึงสิบห้าฮิตนั่นเองนะครับ อันนี้รอนะฮะ เดี๋ยวมันไปเองนะครับ ไม่ต้องคิดมากนะครับผมไม่ต้องกลัวว่า gate มันจะปิดก่อนนะฮะ เห็นไหมฮะ เห็นปะมันจะกระโดดอย่างนี้ ผมไม่ทราบว่าเขาทำมาทำไมนะฮะ แต่ว่าก็นั่นแหละครับ ก็มีวิธีแก้ก็แค่ปรับ distance นั่นเองนะครับ เห็นไหมฮะ แบบนี้เลยนะครับผม ใน Goku Mode นะฮะ ใครที่ใช้ไม่เป็นนะ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่ามัน buff damage สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ ซึ่งมันแรงมาก ส่วน Thunder Mode นะครับ มันก็จะเป็นการวิ่งนั่นเองนะครับผมในตัวนะ มันจะพุ่งได้ของเซเนสุนะครับ ใครที่เป็นอ่าปราณของเซเนสุเนี่ยก็จะทราบดีนะครับว่ามันคืออะไรนะฮะ แล้วก็ถ้าอยากให้ฟาร์มเร็วมากกว่านี้ผมก็แนะนำนะฮะ ปรับให้เราเลือกดาบของเราก่อนแล้วก็เลือก skill นะฮะ เลือกมาเลยนะครับ move สี่ move ห้า move หกคืออะไรนะครับ สามารถที่จะกด M แล้วก็ดู setting นี่นะครับ move หนึ่งเป็น skill Z move สองเป็น skill X นะฮะ สามารถที่จะกดดูได้เลยนะครับผมเราดู list ตรงฝั่งขวามือ มันก็จะฟาร์มให้นะครับ เดี๋ยวใช้ skill นะฮะ กด equip weapon ด้วยนะครับ มันจะได้ถืออาวุธนะครับผม มันก็จะใช้ skill นะครับ เป็นบางช่วงนะฮะ อันนี้ผมแนะนำไปฟาร์มกับพวกบอสธรรมดาก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องลงดันแล้วใช้ skill นะครับผมนะแต่ว่าผมฟาร์ม mastery ไงนะครับผม เดี๋ยวมันใช้ skill เป็นบางช่วงนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ bug นะครับผม ครับต้องบอกเลยนะครับว่าผมอัปเดตนะครับมาค่อนข้างเยอะนะครับผม หลังจากวันที่ สิบห้า เนี่ยที่ผมอัปเดตเรียกว่าอัปเดตมาทั้งหมดใช่ไหมฮะ ก็จะมีพวกไฟล์แหกมีการแก้ไขนะครับ ตรงนี้ก็จะมีการเพิ่มพวก Auto Farm Entity มานะครับ ก็คือฟาร์มม็อบทั่วไปนะเพราะว่าลูกค้าหลายๆคนเนี่ยนะครับเขาต้องการกันนะครับผม ผมก็เลยไล่ใส่เข้ามานะครับ แล้วก็อัปเดตพวกส่วนของ Auto Skill นะฮะที่คนดูเนี่ยขอกันมาเยอะนะครับ รวมถึงพวก webhook นะครับผมเป็นระบบแจ้งเตือนนะครับ แบบนี้เลยนะครับผม ก็สามารถที่จะมาที่ห้อง Changelog นะทุกคน แล้วก็คัดลอก config webhook ตัวนี้ได้เลยนะครับ สามารถคัดลอกแล้วก็ไปใส่ได้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนของ New Farm Method นะครับ ก็จะมีเรียกว่าเพิ่มวิธีการฟาร์มใหม่นะครับ อยู่สี่รูปแบบด้วยกันนะครับผมนะทุกคนฮะ ก็คือการฟาร์มบนหัว ข้างหน้า ข้างหลัง แล้วก็ข้างล่างนะครับ เป็นสี่แบบนั่นเองนะครับ แล้วก็ส่วนของ Auto Farm Quest นะครับ อันนี้ผมขอแนะนำเลยนะ Auto Farm Quest นะครับ อ่า ผมแนะนำเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าเลเวลห้าสิบ ขึ้นไปและอยู่โลกสอง พออยู่โลกสอง มันจะมี Auto Farm Quest อยู่นะครับ มันจะเป็น Quest Demon Slayer ที่อยู่ใน cave หนึ่งนะครับผมนะโทนฮะ ซึ่งผมแนะนำเลยเอาไว้ฟาร์มเงินได้ คือมันดีมากนะครับผมนะโทนฮะ เพราะว่ามันได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะแล้วได้เงินเยอะด้วยนะครับ คือเงิน เจ็ดหมื่นห้าพัน เนี่ยผมแนะนำเลยว่ามันหาง่ายมาก ถ้าคนทำ quest แป๊บเดียวเลยนะครับ คือมันได้เงินแบบรวดเร็วมากนะครับผมนะโทนฮะนะครับ วิธีการฟาร์มนะครับ ก็แค่กด Auto Farm Dungeon ไปนะฮะ แต่ว่ามันมีโอกาสนะฮะ คือน่าจะส่วนน้อยนะเนี่ยผมฟาร์มมาพักนึงเนี่ย คืออยู่ที่ point ห้าพันหกเนี่ย ผมก็เจอด่านอะไรไม่รู้นะ ที่มันแบบว่ามอนเนี่ยมันค้างหมดนะครับ แต่ว่าเลือดเนี่ยมันหมดนะ คือฟันทีเดียวตาย น่าจะเป็น bug ของเกมนะฮะ อันนี้ผมไม่สามารถที่จะแก้ไขได้นะครับ เพราะว่าผมก็ test มาตั้งนานแล้ว ผม test ตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้ว ตื่นมาก็ test นะครับ test หลายรอบนะครับผม เนี่ยก็มาเจอด่านนี้ก็ใครที่ใช้โปรค่ายผมนะครับแล้วฟาร์มมาเจอด่านเนี่ยก็สามารถที่จะแบบว่ากดจุด auto farm dungeon นะแล้วก็มาไล่ตีได้เลยนะครับผมถ้าเจอแบบเนี้ยผมแนะนำ reset ตัวทิ้งเลยนะครับผมผมมี point ห้าพันหกก็เดี๋ยวจะ reset ทิ้งละสามารถที่จะกดเอ่อ force reset character ได้นะฮะหรือให้มอนฆ่าก็ได้นะครับผมโดนนะแต่ว่ามอนไม่ค้างไงพอเราตายนะครับทุกคนฮะมันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมฮะเดี๋ยวเราเนี่ยนะครับทำการกดไปที่ go to shop เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะเอา point เนี่ยไปซื้อกันดีกว่านะซึ่งผมเนี่ยฟาร์มมาประมาณเกือบสี่ สี่สิบนาทีได้นะครับผมนะทุกคนฮะซึ่งโดยเฉลี่ยแล้วนะครับสำหรับคนที่แบบว่าไม่ไม่ได้เปิดออร่าแล้วก็ อ่าเรียกว่าไม่มี skill เนี่ยนะครับของพวกปานดาบต่างๆเนี่ยนะครับก็ชั่วโมงนึงเนี่ยตกว่า สี่พัน point ได้นะฮะแต่ว่าถ้าคุณมี skill เนี่ยนะแบบร่าย skill แบบผมเนี่ยนะครับปล่อย skill รัวๆอย่างเงี้ยก็จะฟาร์มเร็วขึ้นนะครับแล้วก็มี buff damage สามสิบเปอร์เซ็นต์นะคือผมบอกแล้วว่ามันดีมากเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมซื้อดาบก่อนเลยแล้วกันเนาะเอ้ยซื้อเคียวเท่ๆนะฮะ ฟาร์มมาก็จัดไปเลยนะครับผมนี่ฮะก็เหลือ สองพันสี่ร้อย point แล้วนะฮะ ได้เคียวสุดหล่อเท่มาแล้วนะครับผมนี่ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมใครที่สนใจซื้อโปรนะครับก็สามารถที่จะเข้าเว็บไซต์ Xenon Hub จุดโปรมาได้นะครับส่วนวิธีการซื้อนะครับอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วก็ลิงก์เว็บไซต์ด้วยนะฮะใครซื้อไม่เป็นนะครับกด how to นะครับมันก็จะเป็นคลิปวิดีโอสอนนะครับแล้วก็อ่าพอเราเข้าสู่เว็บไซต์มาแล้วเนี่ยกด
โอเคนะครับผม
register ก่อนนะครับโดยเราสามารถเข้าสู่ระบบผ่าน Discord ก็ได้หรือว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะครับหลังจากนั้นให้เราล็อกอินเลยนะครับก็ผมสมัครเป็น Discord ผมก็สามารถที่จะบอกว่ากดเข้าสู่ Discord ได้เลยนะครับมันก็จะเข้ามาแบบนี้เราก็สามารถที่จะเติมเงินนะครับด้วยระบบอั่งเปานะครับโดยใส่ซองลิงก์อั่งเปาเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจากนั้นเนี่ยไปที่ store นะครับแล้วก็ไปที่ส่วนของ Xenon Hub วี หนึ่ง นะครับ มันก็จะมีขาย Project Slayer อยู่ครับผม map ละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะสำหรับ Xenon Hub วี สอง ส่วน สี่จุดศูนย์ นะครับจะเป็นเวอร์ชันไก่ตันนะครับส่วน วี สาม นะครับจะเป็นเวอร์ชันมือถือนะฮะส่วนว่าคุณใช้ในมือถือนะครับคุณก็แค่ซื้อ Mobile Access มาหนึ่งครั้งนะครับจากนั้นนะครับส่วนว่าคุณต้องการใช้มือถือเนี่ยใน map ไหนนะครับคุณก็แค่ซื้อ วี หนึ่ง เพิ่มมาหนึ่ง map นะส่วนว่า คุณจะใช้ Project Slayer ในมือถือคุณก็ซื้อ Project Slayer หนึ่งอันแล้วก็ซื้อ Mobile Access Mobile Access ซื้อแค่ครั้งเดียวนะครับส่วนว่าเราต้องการใช้ map bloxfruits ในมือถือก็แค่ซื้อ bloxfruits Mobile Access ไม่ต้องซื้อแล้วนะเพราะเราซื้อมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เอาไป redeem ในอ่า Discord Server ของเรานะครับก็สามารถที่จะใช้งานได้แล้วนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ